โดยเร็วพลัน ควันมาแล้วจงขาดแคล้วจากภัย โรคหมดทุกโศกอยู่ยิ่งเป็นมิ่งขวัญ ชาวชมรมรักไทยพร้อมใจกัน คารวะพี่ของฉัน ด้วยหัว ใจ
จากที่เราเคยทำงานตามหน้าที่ตามคำสั่งต่อไปนี้เราจะเป็นอิสระแก่ตัวเองต้องเดินด้วยตัวเอง จึงเกิดการเปลี่ยนแปลง สองก็คือเปลี่ยนแปลงด้านการเงินการเงินก็เปลี่ยนแปลงนะเราเคยได้รับ สิบเนี่ยมันไม่ได้เต็มสิบหรอกมันจะลดลงมา สามก็คือในเรื่องของภาระแทนที่จะเป็นภาระในเรื่องของราชการเราจะเป็นภาระ ของตัวเองนะครับของญาติพี่น้องทั้งหลาย รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีถ้าเลยหกสิบสองไปแล้วจะดีมากยาวไปจนกระทั่งเจ็ดสิบแปดสิบ นะครับเพราะวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของผู้เกษียณผมจึงเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมีเหตุมีผล นะจึงรับเอาตรงนี้มานะครับพานบายสีเป็นตัวแทนของ ภูเขาที่อยู่ไกลที่สุดที่เรา มนุษย์จะไปได้นะครับคือเทือกเขาไกรลาสอยู่ เป็นยอดเขาไกรลาสนะครับอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยนะครับก็จะมีป่าไม้มีเทพพยดาทั้งหลายอยู่ตรงนี้เราจะ สมมติว่าเรากล่าวถึงเนี่ยให้ไปถึงเทพพยดาทั้งหลายที่อยู่ ที่ยอดเขาไกรลาสนะครับแล้วก็ในส่วนอันนี้เขาเรียกว่าภาคินก็คือ จิตใจของพวกเราเนี่ยนะครับในของของคนเกษียณนะครับเราจะ ได้ให้ ภาคินเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของเรานะครับในการสู่ขวัญนะครับ ก่อนที่จะมีการสู่ขวัญเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไหว้ไหว้ครูสักนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้เริ่มพิธีแต่แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับได้ไหว้ครูก่อนแล้วถึงจะมีการ ขอ พวงมาลัยเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เรื่องเรื่องให้คน ได้ได้เลยนะครับขออนุญาตนะครับ วาง นะครับอ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวอีกคนวางตรงนี้กันนะก็ถือว่าเป็นของครับเป็นการรับเอา อ่าอีกอีกอีกท่านนะครับครับ ครับ อ่าอีก อ่า ครับอันนี้ อันนี้เอามาให้ผมก็ได้ ก็ แจกวนไปเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับนะครับได้ ร่วมจิตร่วมใจกันนะครับ ร่วมสู่ขวัญด้วยกันนะครับ ครับก็ตังไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะว่าผมไม่รีบกลับ <laughs> เดี๋ยวขอตรวจตรวจไอ้ตำราดูก่อน เออผมถูกฝันถูกหรือเปล่า เดี๋ยวดูไปตามนี่เนาะ ครับ ครับ เราหันทิศถูกกันเนาะห้ามขยับ เทวดาทางทางด้านนี้นะครับเทวดาของผมนี่เทพเจ้าอยู่ด้านนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วก็ค่อยชิงชาปักงง นะครับคนโห่คน ร้อง พร้อมหรือยัง
คนเรียกขวัญที่นิคม ตีฉิงบุญธรรม ตีสาว ตีคล้องเสวียน
เนี่ยทำเหมือนกับตัดอธิโมกข์
อันนี้ลูกขุนลูกขุน
โดย ความเชื่อนะครับบอกว่า เมื่อสู่ขวัญเสร็จแล้วเทวดาลงมาชุมนุม เพื่อร่วมให้ศีลให้พรนะครับไม่ได้ร่วมฟังธรรมนะครับผมไม่ใช่พระไม่ใช่ไม่ใช่มาเทศเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะใช้คำว่าอายจนากาโลหมายความว่าขอเชิญเทวดาร่วมอำนวยพรนะครับ อะไรก็ไม่รู้ที่อยู่บนฟ้าเนี่ยนะครับ ส่วนปลาเนี่ยแทนแม่น้ำคงคาทะเลมหาสมุทรทั้งหลาย ที่อยู่ในมหาสมุทรทั้งหลายเนี่ยเราเชิญมาหมดนะ ข้าวแทนแผ่นดินทั้งหลายที่เราอยู่ แทน